เดิมนะคะเป็นต้อเนื้อในก้อนตาดำเนี่ยค่ะ ซึ่งทำให้เวลาดูอะไรก็จะแบบว่าดูไม่ชัดนะคะ เวลาดูเครื่องคอมนานๆ ก็จะทำให้ตาแดงนะคะ แล้วบางครั้งแสบตามากจนทนไม่ไหวต้องไปหาหมอ หมอรักษาโดยการให้ย้ำยาหยอดเทียมมาค่ะ ซึ่งไม่ขาดเลยต้องหยอดเป็นประจำเลย ยาขาดเมื่อไหร่ก็ต้องไปหาหมอ ซึ่งก็เบื่อตัวเองเหมือนกันค่ะ ถามหมอว่าลอกตาได้ไหม หมอก็บอกลอกไม่ได้ เพราะว่าเราอายุยังไม่เยอะมีโอกาสจะกลับมาเป็นอีกนะคะ ให้ไปใส่แว่นตานะคะ หยอดน้ำตาเทียมไปนะคะแต่ว่ามีวันหนึ่งมีเพื่อนนะคะ แนะนำนี่เลยค่ะ ทาเกตนะคะค่ะ ซึ่งด้วยความที่ดิฉันก็อยากจะหายนะคะ ไม่อยากจะระคายเคืองตา อยากจะเป็นปกติเหมือนคนอื่นเขาดูอะไรก็ดูชัดๆนะคะ ก็เลยกินวันละสองเม็ดก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเป็นเม็ด ในกล่องนี่ค่ะมีสามสิบเม็ดทานวันละสองเม็ดนะคะ ณ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ในก้อนตาดำของดิฉันไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มีก้อน ก้อนเนื้อแล้วนะคะ ไม่มีต้อเนื้อแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าใครที่มีปัญหาเดียวกันนะคะ เผื่อเรายังไม่เจอทางออกค่ะ ก็นี่เลยนะคะ ช่วยคุณได้ค่ะ เราจะได้สบายตาแล้วก็สบายใจนะคะ